สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำต่อนะครับในการตั้งค่าเจ้าตัว Repeater Mode สำหรับ CFWE 72 V2 นะครับวันนี้ก็วิธีการต่อนะครับก็คล้ายๆกันกับตัว AP นะครับตัว PoE เนี่ยให้เราต่อจากอะแดปเตอร์มานะครับในกล่องนะก็จะมีสายแลนนะสีดำประมาณสัก 2 เมตรเนี่ยความยาวนะก็เอามาต่อเข้าช่อง ให้ต่อเข้าช่อง PoE LAN นะครับนี่อย่างนี้นะช่องซ้ายนะช่องขวามันจะเป็น PoE WAN ถูกไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม Reset นะวิธีการต่อก็จะประมาณนี้แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับก็ขึ้นมานี่นะประมาณนี้นะครับให้ต่อแบบนี้แล้วก็ตัวสายสีแดงเนี่ยต่อเข้าช่องแลนของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยผมต่อไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะทำการตั้งค่านั่นแหละเจ้าตัวนี้ครับอันนี้คือการต่อแล้วก็ตั้งค่าให้เสร็จก่อนนะครับก่อนที่จะเอาตัวอุปกรณ์ขึ้นไปติดตั้งเพราะว่าถ้าตั้งค่ายังไม่ได้ตั้งค่าแล้วอุปกรณ์ขึ้นไปติดตั้งก่อนเนี่ยบางทีอุปกรณ์มีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งยากใช่ไหมในการติดตั้งเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับการตั้งค่าวันนี้มาดูการตั้งค่าเจ้าตัวในส่วนที่เป็นตัว Repeater Mode กันครับไปที่คอมพิวเตอร์นะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันนะครับสำหรับการตั้งค่าก็เมื่อเราต่อแลนเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับก็ให้เรียกเจ้าตัวเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเป็นพวก Chrome Firefox หรือว่า IE ก็ได้นะครับเป็นแบบนี้ Microsoft Edge นะครับขึ้นมาหน้าตาก็จะประมาณนี้อันนี้ผมใช้ Chrome ในการตั้งค่านะจากนั้นไปที่ตัวนี่นะครับช่อง address bar เนี่ยตรงช่องนี้ให้เราใส่ตัวเลขนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังเครื่องนั่นแหละ 192.168.10.1 นะครับเป็น IP นะครับเป็น Gateway IP ของเจ้าตัว Comfast นะครับเคาะ Enter มามันจะมาหน้านี้มาถึงหน้านี้ก็จะเป็นหน้า Login นะครับให้เราใส่คำว่า admin นะครับเข้าไปนะครับในส่วนที่เป็นตัว admin เนี่ยถ้าเป็นมาตรฐานค่า default จากโรงงานมาตัว router มันจะอยู่ในโหมด router นะครับตัว AP เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในโหมด router ก่อนก็ให้เรามาที่ Wizard จากนั้นในส่วนที่เป็นตัว Repeater จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับก็คือรับ Wi-Fi มาแล้วก็มาขยายต่อเนาะก็การตั้ง Wi-Fi Repeater ก็ไม่ยากครับเรากดเลือกนะครับมาที่ Wizard นะครับแล้วก็มาเลือกที่ Wi-Fi Repeater นั่นแหละจากนั้นช่องนี้นะครับก็จะมีให้เลือกในส่วนที่เป็นตัว IP Gateway ว่าจะให้มันจ่าย IP ที่ตัวเริ่มต้นที่ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น 192.168.10.1 เราอาจจะเปลี่ยนได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ แล้วแต่ละกันว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแต่ผมไม่เปลี่ยนอ่ะก็จะใช้ตัวนี้ไปนะครับ จากนั้นกด next ไป นะครับข้ามไปมาในส่วนของตัว repeater setting นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการสแกน จะมีเรื่องของสัญญาณความถี่มาให้เลือก 2 ย่านความถี่นะครับ ก็คือ 2.4 ทับ 5.8 ถ้าถามว่าเราควรจะ เลือกตัวไหน ตัวนี้จะเป็นการเลือกในการรับสัญญาณจากเราเตอร์หลักมา ว่าคุณจะเชื่อมสัญญาณกับเราเตอร์หลักด้วยความถี่ไหนนะครับ 2.4 ทับ 5.8 ข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันตรงที่ว่า 2.4 เนี่ยเป็นย่านความถี่ที่ สามารถรับสัญญาณได้เสถียรกว่า ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณเรื่องสัญญาณรบกวนนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่า 2.4 เนี่ยเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำกว่า 5.8 ถูกไหม เพราะฉะนั้นการแพร่สัญญาณหรือว่าการรับสัญญาณเนี่ยของเราเตอร์แต่ละตัวถ้าเป็นความถี่ 2.4 เนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่าไง เพราะฉะนั้น ถ้าการติดตั้งจากจุดที่คุณใช้งาน กับจุดที่ตั้งของในตัวเราเตอร์หลักนะที่จะรับสัญญาณมาขยายต่อมันไกลกันมากเนี่ย บางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้อาจจะต้องไปใช้ 2.4 นะครับเพื่อความเสถียรไง อย่างบางทีเนี่ยเราเดินห่างจากจุดที่เราจะติดตั้งใช้งานเนี่ยเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งกับบ้านหลักที่เรามีตัวเราเตอร์หลักอยู่ ห่างกันประมาณสัก 50-60 เมตรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามายืนอยู่หน้าบ้านหลังที่เราจะติดตั้งไอ้ตัว AP Comfast เนี่ย แล้วสัญญาณ 5.8 เนี่ยพอกดสแกนไปสัญญาณมาเป็นร้อยเลยติดลบร้อยกว่าขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเรายังจะไปดันทุลังใช้เนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของความไม่เสถียรไง อาจจะมีบางช่วงเวลาเกิดมีสัญญาณรบกวนจากเราเตอร์ตัวอื่นในบริเวณนั้นหรือ มีสัญญาณคลื่นไมโครเวฟอย่างอื่นมารบกวนเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่เสถียรในการเชื่อมต่อแล้วก็เรื่องของความเร็วที่ได้เนี่ยโอเคไอ้ตัว 2.4 อาจจะมี bandwidth ที่น้อยกว่าถูกไหมช่องสัญญาณมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นความกว้างของสัญญาณมันน้อยมันก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วในการส่งข้อมูลเนี่ยบางทีมันจะได้ไม่เยอะ อาจจะได้เต็มที่ไม่เกิน 40-50 เมกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปใช้ 2.4 แต่ว่าอยากใช้ 5.8 อ่ะเพราะว่าเมื่อการใช้ 5.8 ปุ๊บเนี่ยความแรงของสัญญาณเนี่ยความเร็ว speed อินเทอร์เน็ตหรือว่า throughput เนี่ยมันทำได้เยอะกว่า ก็บางคนไปเลือกใช้แต่ปรากฏว่าพอไปจับในพื้นที่ที่แบบสัญญาณแบบโอ้โหกระท่อนกระแท่นเลยก็อาจจะกลายเป็นว่า ด้อยกว่าไอ้ตัว 2.4 ซะอีกแล้วก็ไม่เสถียรนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูละกันถ้า ระยะมันได้ระยะในการติดตั้งตัว Outdoor Router เนี่ย ตรงจุดนั้นโอเคสัญญาณ 5.8 ยังใช้งานได้ดีเสถียรใช้โทรศัพท์ test แล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาก็ติดตั้งได้นะครับก็คือให้ใช้เป็น 5.8 ไปแต่ถ้าโอ้มันไกลเหลือเกินสัญญาณตรงจุดที่เราจะติดตั้งในตัว outdoor เนี่ย รับสัญญาณเนี่ยโอ้โหมันมาให้หายอ่ะก็ไม่ควรติดนะครับ ก็ควรเปลี่ยนเป็น 2.4 ซะ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เสถียรกว่า ถึงแม้ความเร็วมันจะไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าก็เพียงพอแหละนะครับ ความเร็วระดับนี้มัน 2.4 ก็ยังสามารถทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างแบบ โอ้เสถียรนะครับ ดูวิดีโอความละเอียดสูงได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็มาฝากกัน ผมจะเลือกเป็น 5.8 นะ พูดมาตั้งนานนะครับ แต่ก็จะเลือกเป็น 5.8 นั่นแหละ เพราะว่าที่บ้านที่เป็นตัวเราเตอร์หลักอยู่กับจุดที่ใช้งานมันสัญญาณมันมาได้อยู่แล้วนะครับ เอามาดู พอเลือกเป็น 5.8 จากนั้นให้เรากดสแกนนะครับ มันก็จะรอแป๊บหนึ่งในการค้นหาสัญญาณ มันก็จะขึ้นมาให้ว่า คุณจะเชื่อมต่อตรงไหน คราวนี้ก็ต้องดูละชื่อเราเตอร์ Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อว่าเราจะต้องการเชื่อมต่อไหนผมวันนี้เชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับ XSYD ตัวนี้ผมเชื่อมตัวนี้ไป ตรงนี้เราใส่รหัส นะครับ รหัสของเราเตอร์หลักที่เราเชื่อมต่อนี่แหละ ผมก็จะใส่นะครับ นี่เป็นตัวทดสอบที่ผมใส่ 0870037210 ก็ผมตั้งไว้แบบนี้นะครับ 0870037210 เป็นเบอร์ผมนะครับ แล้วก็เป็นชื่อนำหน้าเพื่อความง่าย จากนั้นกด next ไป มาในส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของตัว Wi-Fi Unification ก็คือในเรื่องของชื่อ Wi-Fi ที่จะให้ปล่อยออกมา ให้ตัว Router Comfast เนี่ยปล่อยสัญญาณออกมาใช้ชื่ออะไรบ้าง มี 2 ชื่อ เพราะว่ามันมี 2 ความถี่ถูกไหมมี 5.8 กับ 2.4 เราสามารถปรับทั้ง 2 ชื่อ Wi-Fi เนี่ยทั้ง 2 ความถี่เนี่ยใช้ชื่อเดียวกันก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันก็ได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น password หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่ดีอ่ะอยากได้ให้มันแยกอย่างนี้ก็ทำได้นะก็เปลี่ยนแล้วก็อาจจะมีเป็นสัญลักษณ์อันไหนที่บ่งบอกว่าเป็น 5.8 อันไหนที่บอกว่าเป็น 2.4 ก็ได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยแยกอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายกว่าเวลาเราเลือกเชื่อมต่อถูกไหมบางที IoT อ่ะจะใช้ 2.4 กันในพวกอุปกรณ์ IoT อ่ะเพราะว่า 2.4 ความเร็วมันไม่ได้สูงมากไง เพราะฉะนั้นพวกกล้องวงจรปิด พวกอุปกรณ์รีโมทคอนโทรลพวก อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นงาน IoT เนี่ยมันไม่ต้องการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะมันเป็นเรื่องของการสั่งงานแล้วก็เรื่องของการรายงานผลต่างๆ อย่างเงี้ย ก็ใช้ตัว 2.4 ก็ได้นะเพราะว่า ก็ครอบคลุมด้วยนะในเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi ที่กระจายได้ไกลกว่า 5.8 ส่วนในตัว 5.8 เนี่ยเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานกับอะไรที่มันแบบ ต้องการ Data Throughput มากๆนะครับ speed สูงๆ ใช้กับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงก็ใช้เป็น 5.8 นะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยต่อให้เราเปลี่ยนชื่อลบตัวนี้ออกไปแล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันแบบเนี้ยอุปกรณ์ของเราที่เป็นพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็จะไปเลือกจับอัลกอริทึมเขาก็จะตั้งมาให้มันเลือกจับ Wi-Fi ในย่านความถี่ ที่สูงแล้วก็มี bandwidth ที่กว้างที่สุดมาใช้งานนะ เพราะฉะนั้น ก็แบบนี้ก็ได้หรือจะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะว่ายังไงซะอุปกรณ์ที่เราเป็นลูกข่ายเนี่ยมันก็จะเลือก ไอ้ที่ดีที่สุดนั่นแหละมาใช้งานเองนะครับ ยกเว้นเราเดินออกไปไกลๆเนี่ยมันถึงจะไปจับ 2.4 ในจุดไหนที่มันอับสัญญาณ 5.8 เนี่ยมันถึงจะไปจับ 2.4 มาใช้เนาะประมาณนี้ ก็ไปเลือกปรับใช้กัน นี่ผมตั้งไว้แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ก่อน เอาใหม่อีกทีนึงครับ ขอเปลี่ยนเป็นตัว ผมใช้ชื่อเดียวกันแล้วกันนะ เอาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมตั้งเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างล่างก็เป็นในเรื่องของตัวรหัสผ่านนะครับ ตั้งต่างจากนี้ก็ได้นะครับ ให้มันยากๆหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่มีคนจำได้ อันนี้ก็เป็น finish แล้วนะครับ ก็ summary มา เท่านี้เสร็จแล้วในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi repeater นะครับ การใช้งาน Wi-Fi repeater เนี่ย ฟังก์ชันในเรื่องของความเร็ว สมมติ เราเตอร์หลักของเราเนี่ยที่ปล่อยออกมาเนี่ย ปล่อยเป็น Wi-Fi มา เมื่อกี้เราจับเป็น 5.8 ถูกไหม เราใช้โทรศัพท์เราก่อน โทรศัพท์เราทดสอบในจุดที่เราตั้งไอตัว router repeater ไว้เนี่ย ไปตั้งไว้ test speed ออกมาด้วยความถี่ 5.8 กิก ได้ประมาณสัก 300 เมกะบิต per sec นะ throughput เราได้ 300 เนี่ย แต่เมื่อไหร่ที่เรามาทำ repeater mode นะครับ สมมติมาทำ repeater mode แบบเนี้ย ความเร็วที่ได้ เมื่อรับสัญญาณมาเจ้าตัวเนี้ยกลายเป็น repeater mode แล้วเห็นไหมรับสัญญาณจากเราเตอร์หลักมาปุ๊บ แล้วมาปล่อยต่อ นะครับ เรา เอาโทรศัพท์ไปรับสัญญาณความถี่เอาไปเลือกรับความถี่ 5 กิกของไอตัว repeater ตัวนี้เลย ความเร็วที่ได้มันจะไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากับที่เป็นโทรศัพท์ไปรับจากไอตัวเราเตอร์หลักโดยตรงนะครับทำไมถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นทำไมถึงความเร็วถึง drop ไป นั่นก็เพราะว่าเมื่อเรารับมาเนี่ยไอตัว bandwidth ก็คือ Wi-Fi ถูกไหมเดี๋ยวผมจะให้ดู ในตัวที่เป็นตัว wireless นี่ อย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ ตัว Wi-Fi ที่เราใช้งานเนี่ย สังเกตตรงนี้มันจะมี bandwidth อยู่เห็นไหม ตัวเนี้ยเราใช้ Wi-Fi 5.8 เราปรับเต็มที่ 80 เมกะเฮิรตซ์ถูกไหม แล้วก็ไอ้ Channel เนี่ย เราจะไม่สามารถปรับแต่งได้แล้วนะครับ ปรับแต่งเราปรับแต่งไม่ได้เลย ถ้าเป็นอยู่ในส่วนที่เป็นตัว Repeater Mode นะ เมื่อไหร่ก็ที่เราจะต้องไปรับสัญญาณ Wi-Fi อ่ะเอามาใช้งานอ่ะ นั่นแหละ สมมุติเราใช้ 5.8 ไปรับจากเราเตอร์หลักมา 5.8 ของเราเตอร์หลักที่ปล่อยออกมามันเป็น Channel 36 ถูกไหมไอ้ตัว Repeater เนี่ยก็จะทำหน้าที่ไปรับ ก็จะต้องไปรับใช้ Channel 36 นั่นแหละไปรับมาถูกไหม เข้าใจใช่ไหมครับ ตามไม่ทันนะ จากนั้นเนี่ยอย่าลืมว่า มันไม่ได้ไปรับมา 80 นะ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะปล่อยออกไป 80 นะครับ มันจะมีการแบ่งยังไงก็คือแบ่งไปรับมา รับสัญญาณเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งก็คือ 40 เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับมา 40 เมกะเฮิรตซ์ปุ๊บ แล้วมันจะเหลืออีก 40 เมกะเฮิรตซ์เอามาไว้สำหรับปล่อยต่อ นึกภาพออกใช่ไหมนั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้ ความเร็วมันจะได้ไม่เต็มที่แหละ มันไม่เหมือนกับการใช้ในโหมด AP นะครับ ถ้าสมมติถ้าเป็นโหมด AP เนี่ยก็คือต่อจากเราเตอร์หลักมาด้วยสายแลนถูกไหมมาเสียบเข้า ช่อง WAN ของไอ้ตัว Comfast ถูกป่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีการเอาทรัพยากรเรื่องของย่านความถี่ไปแบ่งใช้งานไง ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันมีการแบ่งทรัพยากรความถี่ มันไม่ได้ปล่อยอย่างเดียวนี่ถูกไหมถ้าเป็นตัว AP โหมดเนี่ยมันทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาโดยที่รับเน็ตผ่านสายแลนน่ะซึ่งเป็นแลนแบบกิกะบิตเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวที่ทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณเนี่ยมันก็จะใช้เต็มที่เลยก็คือ 80 เมกะเฮิรตซ์แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารับมาแล้วเอามาปล่อยต่อ ในย่านความถี่ที่เป็นตัว 5.8 เนี่ยมันก็จะถูกแบ่งไปครึ่งหนึ่งเอาไปทำหน้าที่ในการรับกับตัวเราเตอร์หลักรับสัญญาณมา อีกครึ่งหนึ่งเอามาไว้ปล่อยต่อ เพราะฉะนั้น มันทำให้ความเร็ว speed เนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งนะครับนั่นคือเหตุผลนะเพราะว่าถ้าเป็น Repeater Mode มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเปิดมาดูในส่วนที่เป็นตัว Advanced นิดหนึ่งนะครับ ค่า Advanced จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ว่าจะให้เราเตอร์มีความแรงเท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมปล่อยเต็ม ถ้าปล่อยเต็มเนี่ยรัศมีถ้าเป็น 5.8 ก็จะได้รัศมีอยู่ที่ประมาณ 60-70 เมตร เอาค่าที่มันใช้งานได้เสถียรนะ มันอาจจะได้เกินนั้นถ้าเป็นที่โล่งนะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 50-60 เมตรอะแต่ถ้าเป็น 2.4 ก็ได้ไกลขึ้นไปอีกเท่าตัวนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ เราสามารถปรับแต่งได้ ค่าอื่นก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไร แต่ว่าประมาณนี้ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเราลองใช้งานเดี๋ยวผมจะลองถอดสายแลนนะ ผมลองถอดสายแลนออกผมถอดสายแลนออกไปแล้วนะครับ จากนั้นเราลองเชื่อมต่อกับไอ้ตัว Comfast ดู ผมเปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองค้นหามันจะขึ้นมาเห็นไหมเป็นชื่อนี่ กด Connect เข้าไปครับ ใส่ password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เชื่อมต่อ 8 หรือ 9 นะเมื่อกี้ผมใส่ 8 9 นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้มาดูว่ามันจะ มาดูว่าคอมพิวเตอร์เราจะเชื่อมต่อที่ Wi-Fi อะไร อันนี้เป็น Wi-Fi 5 นะครับ สังเกต Wi-Fi 5 เป็น AC นะ bandwidth ที่ได้จากตรงนี้ก็ประมาณ 600K 36 ถูกไหม มาดูกัน speed เป็นไง ผมลอง speed test ให้ดูนะ ปกติถ้าอยู่ตรงนี้ ถ้าเรารับสัญญาณใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไปรับสัญญาณจากเราเตอร์หลักที่บ้านก็จะได้ประมาณสัก 300 นะครับ speed มาดูว่าตัวนี้จะดีแค่ไหน นะครับ นี่ สังเกตว่า อันนี้ผ่านตัว Comfast นะครับในย่านความถี่นี้ก็อยู่ประมาณสัก100กว่า นั่นหมายความว่ามันโดนทอนไป มันมีการแบ่งไอ้ตัวช่วงความถี่ 5.8 ไปเพื่อที่จะรับสัญญาณจากเราเตอร์หลักนั่นแหละมาครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้อาจจะได้ดีกว่านี้ในกรณีที่เราตั้งเราเตอร์ เพราะว่าตัวเราเตอร์มันอยู่ข้างในอาคารไงอย่าลืมนะครับ ตัวเราเตอร์มันอยู่ในอาคารด้วย มันก็เลยอาจจะรับสัญญาณได้ drop ไปหน่อยนึงนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆว่ามันจะหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะได้ไม่เต็มที่ หลายคนบอกเอ๊ะ ทำไมเอามาใช้แล้วมาใช้รับย่าน 5.8 แล้วทำไมมันไม่แรงเลยในส่วนที่เป็นการใช้ฟังก์ชัน Repeater Mode มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าเจ้าไหนก็จะคล้ายๆกัน นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ Channel 39 5.8 ไปรับจากเราเตอร์หลักมาแล้วมาใช้ Channel 40 5.8 เป็นตัวปล่อยสัญญาณไม่ได้นะครับ มันจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันก็จะต้องใช้ทั้งรับทั้งส่งเนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็คือในย่านความถี่3อันนี้ผมใช้ Channel 36 เนาะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณี แต่อันนี้พอเราเนี่ย อันนี้อาจจะกลายเป็นปัญหาสำหรับบางคนถ้าคุณต้องการเช็คว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนี้เราไปรับ 2.4 ทำไง กันนี้ก็ อาจจะรับไม่ได้ อาจจะต้องไปตั้งค่าผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยตั้งให้ตัวนี้ไปรับ 2.4 ไง แต่ว่า มันตั้งได้ไหมอะ ตั้งไม่ได้นะ ในตัวการ์ดผมเนี่ย มันตั้งเป็น auto นะ มันตั้งเป็น auto นะครับเนี่ย เห็นไหมมันตั้งเป็น auto ผมไม่แน่ใจมันมีวิธีตั้งไหมยังไม่เคยตั้งค่าการ์ดตัวนี้ แต่เนี้ยสังเกตว่ามันจะมารับ 5.8 เหมือนกันถูกไหม5 กิกเนี่ยมันขึ้น 5 กิกเห็นไหม อันนี้ก็มาให้ดูนะครับ การตั้งค่า Comfast ที่เป็นตัว Repeater Mode เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่ายาวหน่อยเพราะว่าอธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจด้วยว่า ถ้าเป็น Repeater Mode ก็คือเป็นการขยายสัญญาณมาใช้งานในจุดจุดนั้น คือเอาว่าเน้นใช้งานในเรื่องของ Wi-Fi อ่ะ นะครับ แล้วถ้าถามว่ามีวิธีไหนบ้าง ที่จะแบบ เราเตอร์หลักปล่อยสัญญาณมาเนี่ยได้ 300อ่ะ แล้วไอ้จุดที่จะขยายสัญญาณต่อเนี่ยปล่อยต่อเนี่ยโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ย ให้มันได้ความเร็วเนี่ยใกล้ๆกันเลยเกือบเกือบ300 เลยเนี่ยมันมีวิธีไหมมันมีนะครับ มีวิธีอยู่ เพียงแต่ว่ามันก็จะเปลืองหน่อย เปลืองอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวไง นั่นหมายความว่ายังไง ก็คือคุณต้องใช้ Comfast 2ตัว หรืออาจจะต้องใช้ ตัว Comfast เป็นตัวรับสัญญาณมานะครับ เป็นเหมือนโหมดเนี่ยผมจะให้ดูโหมด wizard ก่อนนะครับ เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยทำเป็น bridge ไง นั่นหมายความว่าคุณต้องมีตัวเนี้ย2ตัวเห็นไหม ตัวแรกไม่ใช่ขออภัยครับขออภัย ทำในลักษณะที่เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็น router mode อ่ะ ก็ได้ หรือว่าเป็น bridge mode อย่างนี้ก็ได้อะเป็น bridge mode ก็ได้เพียงแต่ว่าสมมติเราเตอร์หลักปล่อยสัญญาณมาถูกไหม เราเตอร์หลักจากในบ้านเนี่ยปล่อยสัญญาณมา แล้วก็เอามาเข้าตัวเนี้ย ตัวที่เป็นตัว repeater นะครับ มาที่เป็นตัว repeater mode นะครับ แล้วก็จากนั้นทำไงต่อ ถ้าแบบใช้ตัวเดียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าตัวเดียวจะทำหน้าที่ 2 อย่างถูกไหมรับจากเราเตอร์หลักมาแล้วก็เอามาปล่อยต่ออีกทีหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้รับตัวหนึ่งเลยทำหน้าที่มึงแค่รับสัญญาณมา แล้วซื้อมาอีกตัวหนึ่ง เอามาต่อเข้าทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณอย่างเดียว แบบนี้มันจะทำให้เราสามารถ ใช้งาน throughput จากเราเตอร์หลักได้เทียบเท่าเราเตอร์หลักเลยนะครับ ก็คือจะได้ speed 300 เหมือนกันเลยนะครับ แทบจะแบบโอ้โห ไม่ต่างกันเลยอะไรอย่างนี้นั่นเอง ก็เป็นอีกหลักการหนึ่งนะที่มันทำได้แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนเพิ่มนะ ก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมลงทุนไปก็ จาก100กว่าขึ้นมาอีกเท่าตัว speed ขึ้นมาอีกเท่าตัว ก็ต้องดูว่าคุณต้องการใช้งานเน็ตในจุดที่คุณจะขยายสัญญาณต้องการใช้งานเน็ตความเร็วสูงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแค่นี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับความเร็วระดับเนี้ย100กว่า200เนี่ยขึ้นไป100กว่านะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก150อะถ้า peak จริงๆเพราะว่า ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ในห้องไงมันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันจะรับสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เอามาให้ดูกันผมเอามาฝากไว้ในส่วนที่เป็นตัว Comfast สำหรับโหมดการตั้งค่า Repeater อันนี้อธิบายยาวหน่อย คือการตั้งค่ามันเสร็จตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องมาขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เป็นการใช้งาน ถ้าเกิดใครดูเลยมาจนถึงตรงนี้ก็น่าจะได้เคล็ดลับอะไรไปบ้างนะครับในการติดตั้งตัวเราเตอร์ก็มาฝากกัน ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำในเรื่องของการตั้งค่าโหมดอื่นๆก็เดี๋ยวไปว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ